สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายนี้จะเป็นสองตัวล่างนะครับสองตัวล่างนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวจากเลขอ้างอิงนะครับ หุ้นรอบบ่ายนี้จะมีสามรอบนะครับนิเคจีนฮั่งนะครับเป็นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับเลข นะครับหุ้นรอบบ่ายนะครับเลขของวันพุธนะครับวันที่เจ็ดนะครับนี่ครับสองตัวล่างนะครับนี้ นิเคอิจีนฮั่งนะครับเลขสี่หกนะเพิ่งลงไปตอนหกโมงกว่านะครับเลขสี่หกนะครับ รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวกันนะครับขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือสี่สิบหกบวกยี่สิบสี่ได้เจ็ดสิบนะครับสี่สิบหกลบยี่สิบสี่ได้ยี่สิบสองไปเลขครบครบทั้งหมดนะครับ เหมือนเดิมนะครับตอนกดไว้จริงท่านจะตัดทิ้งสุ่มตัดทิ้งบ้างเอาเองได้นะครับก็เนี่ยนะครับเลขสี่หกนะครับหุ้นรอบบ่ายนะครับเมื่อวานก็ถูกจีนไปตามที่ลงลงให้นะครับ ส่วน เหมือนเดิมนะครับใน Facebook กับ YouTube ผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปสัปดาห์ละสองวันนะครับพอดีสัปดาห์นี้วันจันทร์มันหยุดเลยลงให้วันพุธอีกวันหนึ่งนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็ไลน์ดีนี้ทักได้นะครับปีละหกร้อยบาทครับแบ่งปันกันได้นะครับตามอัดได้ทั้งปีนะครับ ส่วนมันมีสามรอบก็ต้องแนะนำตามนี้นะครับเช้าถูกเออ โทษนะนี่เออถูกนิเคคือหยุดก็ปลอดภัยได้ที่สุดนะครับ ถ้านิเคว่าถูกก็ทบมาที่จีนมาที่ห้างต่อเป็นลักษณะนี้นะครับลองไปบวกลบดูเอาเองนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่เว็บที่จ่ายเก้าสิบสองนะครับ ซึ่งตอนนี้มีจ่ายเก้าสิบห้า เก้าสิบหกหลายเว็บแล้วนะครับเราไปสุ่มเลือกเอากันแล้วเองนะครับแล้วก็เริ่มได้นะครับแนะนำมีทุนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เขาไม่มีทุนหมายถึงว่ายังไงก็ต้องมีครั้งที่มันหลุดนะครับ วันที่มันหลุดนะครับหลุดแล้วปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อนหนึ่งวันรอเลขมันถูกนะครับส่วนช่วงไหนที่มันถูกกันเยอะๆติดกันนานๆก็ถือว่าเก็บสะสมเป็นกำไรกันไว้นะครับช่วงไหนที่มันสะดุดก็อาจจะสะดุดหน่อยนะครับ นะครับช่วงที่มันมีวันหยุดมันจะมันจะสะดุดค่อนข้างบ่อยกว่านะครับกว่ากว่าช่วงที่แบบมันไม่มีวันหยุดนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับหุ้นรอบบ่ายนะครับวันพุธนะครับ